แฟนวอลเลย์บอลแห่พูดเป็นเสียงเดียวกันหมด หลังเห็นชุดกีฬาใหม่ของนักวอลเลย์บอลสาวไทย แมตช์เอาชนะไชนีสไทเป 3-1 เซต สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลทีมหญิงในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 วันที่ 1 ตุลาคม เป็นการแข่งขันรอบแรกกลุ่ม B วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ 13 ของโลก ลงสนามนัดแรกพบไต้หวันอันดับ 45 ของโลก ที่ลงเล่นนัดที่ 2 หลังเกมแรกเอาชนะมองโกเลียมา 3-0 เซต โดยเกมนี้ค่ะ โค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบด้วย พรพรรณเกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำ จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิภาวีศรีทอง โดยมีปิยนุชแป้นน้อยเป็นผู้เล่นอิสระ เปิดฉากเซตแรกเป็นไปอย่างสูสี แต่เป็นตบสาวไทยที่นิ่งกว่าเอาชนะไป 25-18 เซตที่ 2 ไต้หวันแก้เกมมาดี เน้นเกมรับเหนียวแน่นและเกมบล็อก ขณะที่สาวไทยผิดพลาดเองบ่อยครั้ง แต้มตามหลัง 13-20 โค้ชด่วนต้องขอเวลานอกเพื่อเบรกเกม และได้ผล ตบสาวไทยกลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองอีกครั้ง ทำแต้มตามมา 22 เท่ากัน ก่อนจะสู้จนถึงแต้มดิว สุดท้ายไต้หวันปิดเซตไปได้ 26-24 กลับมาเสมอ 1-1 เซต จากนั้นเซตที่ 3 และ 4 ตบสาวไทยลงมาเล่นด้วยความมั่นใจอีกครั้ง ทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมไปถึงการบล็อกที่กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แม้ไต้หวันจะพยายามแก้เกมสู้ สุดท้ายต้านไม่ไหว ตบสาวไทย ปิดเอาชนะไปได้ 3-1 เซต 25-18 24-26 25-12 และ 25-13 ประเดิมชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ สำหรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดได้ในเกมเอาชนะไต้หวันไปได้นะคะ นั่นก็คืออัชราพรคงยศค่ะ ทำไปได้ 19 คะแนน ตามด้วยวิภาวีศรีทอง 14 คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง 12 คะแนน พิมพิชยากกรำ 9 คะแนนค่ะ และหลังจบการแข่งขันนะคะ ก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับชุดนักกีฬาชุดใหม่ของทีมสาวไทยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเป็นชุดสีน้ำเงินที่สีสดกว่าเดิม แล้วก็มีการออกแบบใหม่ จนแฟนวอลเลย์บอลนะคะ ได้บอกว่าชุดแบบนี้แหละสวยเด่นสะดุดตามาก เดี๋ยวเรานะคะลองมาดูคอมเมนต์บางส่วนที่เข้ามาชื่นชมชุดใหม่กันดีกว่าค่ะ ใช่ใช่ชุดสวยเด่น ชุดสวยมากสีน้ำเงินสดๆจ้า ใช่ค่ะ ชุดสีสวยมากๆ เห็นด้วย ว้าวเลย สีนี้สวยจริงๆค่ะ ดูเด่นมาก น้ำเงินเด่นมาก ใช่ใช่ชุดสวยมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ สุดยอดจ้า สวยจริงๆค่ะ สู้กันมันมาก สนุก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ สวยจริงค่ะ ชุดเด่นสีสวย น้องๆใส่สวยมาก ใช่ค่ะ ชุดสวย สวยจริงสีน้ำเงินชอบชอบ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ใช่ค่ะ สวยมาก เก่งมากๆค่ะ ทุกคนเลย แกนสปอร์ตผลิตชุดไว้ใช้ในเอเชียนเกมส์ 2022 คิดเหมือนกันเลย สุดยอด คอมเมนต์ต่อมานะคะ กองเชียร์น่ารัก ใช่ค่ะ สวยมากเห็นยังชอบอยากได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เด่นกว่าทุกๆทีมเลย สวยมาก ใช่ครับ สีสวยมากๆ สวยจริงค่ะ คนใส่ก็สวยทุกคน มีสีขาวด้วย ผมว่าสวยกว่าชุดหลักอีก เห็นด้วยดูแล้วสมราคาตัวเต็งจ้าสาวๆ และทั้งหมดนะคะก็คือคอมเมนต์บางส่วนค่ะ ที่ต่างสะดุดตาแล้วก็ชอบชุดกีฬาชุดใหม่นะคะ แต่แอดเห็นแล้วแอดก็ยังชอบเลยค่ะ คือสีมันเด่นแล้วก็สะดุดตาดูแบบทะมัดทะแมงขึ้นสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ สาวไทยของเราค่ะ จะลงสนามพบกับมองโกเลียนะคะ เป็นชุดสีแดงนะคะ พรุ่งนี้สาวๆของเราใส่ชุดสีแดงค่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าคงสวยไม่น้อยกว่าชุดสีน้ำเงินเลยทีเดียว เอาละค่ะ พูดถึงชุดสวยๆกันไปแล้ว เดี๋ยวเรานะคะเรามาพูดถึงประเด็นดราม่าที่เซต2สาวไทยแพ้ไปทั้งที่ไม่น่าจะแพ้ค่ะ โดยอัชราพรคงยศค่ะ ผู้ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ 19 แต้มนะคะ ก็ได้เผย2สาเหตุสำคัญค่ะที่เสียเซตให้ไต้หวัน โดยเธอก็ได้บอกว่า วันนี้เซตแรกเราออกตัวได้ค่อนข้างดี แต่เซต2เราเหนื่อยกันเองทำให้เขาได้ใจแล้วก็เป็นฝ่ายนำในรูปแบบเกม และทำให้เราเล่นยาก แต่พอเซต3เซต4เราก็กลับมาเล่นในรูปแบบของตัวเองได้ทำให้เราเก็บชัยชนะในวันนี้ค่ะ ส่วนสภาพร่างกายที่ล้าจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังมีอาการเหนื่อยเร็ว เพราะตั้งแต่คัดโอลิมปิก เราก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะ ตัวหนูและเพื่อนร่วมทีมก็ต้องรับประทานอาหารให้ดี แล้วก็พักผ่อนให้ดี เพื่อแข่งต่อในระยะยาว ขณะที่เกมต่อไปนะคะวอลเลย์บอลหญิงไทยพบกับมองโกเลียค่ะ เพียวอัชราพรก็ได้เผยว่าเราจะต้องรักษารูปแบบเกมของเราให้ได้ แล้วเราก็ต้องเล่นให้อยู่ในฟอร์มของเราให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะกดดันคู่ต่อสู้ให้ได้ในแต่ละแต้มค่ะ ทางด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุลค่ะ ก็ได้กล่าวถึง 2 ปัจจัยที่เอาชนะเกมรับอันเหนียวแน่นของไต้หวันว่า เซตแรกเราเริ่มต้นได้ดี แต่เซตที่ 2 ยอมรับว่าไต้หวันมีเกมรับที่เหนียวแน่น ทำให้เราเล่นยากลำบากขึ้นในเรื่องของเกมรุก รวมถึงเกมเสิร์ฟของเขาก็ค่อนข้างดี ทำให้เราพลาดไปในเซตที่ 2 2 ปัจจัยที่สามารถเอาชนะเกมรับไต้หวัน ส่วนเซตที่ 3 และ 4 เราก็พยายามกลับมาอยู่ในรูปเกมของเราให้ได้ โดยเน้นในเรื่องของการเล่นแบบผสมที่เราถนัด รวมถึงการเจาะตัวเซตของเขาให้ได้มากขึ้น วันนี้เราก็ทำได้ดีนะครับ แต่ยังมีจุดบกพร่องที่เราต้องแก้ไขในเรื่องของการรับเสิร์ฟ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถเล่นในรูปแบบของเราได้ รวมถึงความผิดพลาดกันเองของเราต้องลดน้อยลงกว่านี้ครับ เกมเจอมองโกเลียก็เป็นเกมที่เราต้องรักษาระดับของเราให้ได้ และแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับ เกมรับเสิร์ฟ รวมถึงกระบวนการรุกของเราต้องสมบูรณ์มากกว่าวันนี้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆในการเล่นรอบต่อไปด้วย เรื่องของอาการล้าจากการแข่งขันติดต่อกันหลายรายการ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องต่อสู้กันเป็นทีม คนไหนเล่นไม่ได้ เราก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันไป ลงสู้กับทีมที่มีสภาพสมบูรณ์กว่า ผมว่าหัวใจของนักกีฬาทุกคนนั้น พร้อมต่อสู้ในเอเชียนเกมครั้งนี้ครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของสาวไทยของเรานะคะ วันที่ 2 ตุลาคม 2566 สาวไทยของเราค่ะจะพบกับทีมชาติมองโกเลีย เวลา 13:30 น.อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆนักวอลเลย์บอลไทยของเรากันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ